ชมรมวิ่งสีภูมิและลำดับที่
สวัสดีครับ
3 คุณหนูกรานการรักษาจากชมรมวิ่งกาฬสินธุ์ลำดับที่
วันนี้พ่อ มาวิ่งนะครับ
4 คุณพิเชษสมบูรณ์จากชมรมวิ่งช้างน้อย
วันอาทิตย์
และลำดับที่ 5 คุณ
ครับ
จักริพัฒน์
ขึ้นรับถ้วยรางวัลนะครับ
ค่ะเพชรสังหารจาก
วันนี้ได้อันดับ3
MSU Running นะคะ บนเวทีได้รับเกียรติจากท่านกำนันสมชายจรบุรมได้ให้เกียรติมอบรางวัลกับนักวิ่งมินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตร รุ่นอายุ 50 ถึง 59 ปีชายค่ะ
นี่ครับพ่อครับ ขาแรงอันดับ1กับ2ครับ วันนี้พ่อได้อันดับ3
อยู่ บริเวณสนามของโรงเรียนชุมชนเชียงใหม่พัฒนาวันนี้ ทุกท่านชนะใจตนเองนะคะ เข้าถึงเส้นชัยแล้วก็ได้รับเหรียญรางวัลกันทุกคนค่ะก็ขอแสดงความยินดี
นะครับตีลือชนะนะครับ
กับ
เรียบร้อยครับ
หนึ่งเดียวของจังหวัดร้อยเอ็ด
ชัยชนะนะคะ